สวัสดีค่ะ ครูขวัญค่ะ ขวัญสกุลอุปพันธ์ค่ะ วันนี้มาพร้อมกับการแบ่งปันความรู้เกี่ยวกับการศึกษาในหัวข้อจิตวิทยาการศึกษาขั้นพื้นฐานค่ะ แต่ละคอร์สของครูเราก็รู้ไปแล้วว่าครูจะต้องแบบดูหลักสูตรดูแผนการสอนดูสร้างสื่ออะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าสุดท้ายก็คือจิตวิทยาการศึกษา หลายคนอาจจะงงว่าเฮ้ยมันเกี่ยวด้วยหรอ การศึกษาต้องมีจิตวิทยาด้วยหรอ มีค่ะ แล้วเป็นอะไรที่แบบ มันสำคัญมากด้วยนะอ่ะมาดู คุณเห็นจิตวิทยาอะไรที่แฝงในรูปภาพนี้บ้างอ้าวให้เวลา 3 2 1 3 2 1 3 2 1 3 2 1 หมดเวลา โอเคค่ะ ก็คือนี่เลย ดูนะ จิตวิทยาอะไรที่ครูอยากให้เห็นบ้าง อันแรกก็คือ คนที่พูดอยู่เนี่ยต้องมีจิตวิทยาด้วยว่าเขาจะพูดสื่อสารอย่างไร เห็นวิธีการนั่งของแต่ละคนปะคนที่นั่งหน้าอาจจะเป็นคนที่แบบว่าไม่ค่อยสนใจเรียนก็ได้ หรือว่าคนที่นั่งหลังคือคนที่ไม่สนใจเรียน สื่อที่ใช้คือสื่ออะไรโอเคหรือเปล่า มี เห็น บอร์ดป้าโปสเตอร์ข้างหลังเขาบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะหลายคนอาจจะบอกว่าให้มันแบบฉูดฉาดเลยดีกว่า แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะมันไม่ฉูดฉาดอะดีกว่านะเขาบอกว่าเพิ่มประสิทธิภาพในการเรียนรู้ การนั่งของแต่ละคน การที่แบบทุกคนชำเลืองมอง การที่แบบว่าจัดโต๊ะให้มันเป็นแบบว่ากลุ่มๆมันโอเคไหมหลายคนก็แบบ คือมีทางเดินโอเคหรือเปล่า ครูได้สัมพันธ์กับเด็กหรือเปล่า การพูดสื่อถึงหลังห้องหรือเปล่าโหจิตวิทยาเยอะมาก มาดูคือจริงๆแล้วเนี่ยจิตวิทยามันอยู่กับทุกอย่าง คืออยากให้เข้าใจเบื้องต้นว่าคุณครูเนี่ยต้องมีจิตวิทยาการศึกษาอย่างเช่นของบลูมเนี่ยเป็นหลักเลย ก็คือ ทฤษฎีการเรียนรู้ของบลูมเนี่ยบลูมจะบอกว่าคุณต้องจำก่อน สมมุติว่าครูอยากสอน ลูกครูเกี่ยวกับการ ปลูกพืช คือครูก็ต้องให้เขาจำก่อนว่าอันนี้ใบไม้ อันเนี้ยต้นไม้ เวลาปลูกพืชทำยังไง แล้วก็ค่อยเข้าใจว่าแต่ละอันมันเป็นยังไง แล้วก็นำไปใช้อะไรได้บ้าง เวลาปลูกยังไง แล้วก็ไปวิเคราะห์ประเมินค่า แล้วค่อยสร้างสรรค์เป็นสิ่ง ต่อไป คือนี่คือจิตวิทยาการเรียนรู้ของบลูมค่ะบลูมก็ใช้อีกใช้ในการวัดประเมินผลนั่นเองบลูมบอกว่าการประเมินผลเนี่ยมันมีทั้งพุทธพิสัย ทักษะพิสัย จิตพิสัย เอาพูดภาษาอังกฤษดีกว่า knowledge ย่อมาจากแบบ knowledge ก็คือความรู้นั่นแหละก็คือพุทธพิสัย performance หรือว่าทักษะพิสัยว่าเราแบบมีทักษะอะไร แล้วก็จิตพิสัยก็คือคุณมี attitude ยังไง เพราะฉะนั้นแล้วเวลาทุกครั้งที่ครูสอนครูจะนึกถึง 3 อย่างนี้ knowledge performance attitude หรือว่า KPA นั่นเองค่ะ จิตวิทยาการศึกษาครูอยากให้ลองไปอ่านดูนะว่ามันแบบเริ่มตั้งแต่จุดเล็กๆเลยนะ จนถึงแบบจุดใหญ่ๆ เพราะฉะนั้นแล้วจิตวิทยาคือการอยู่ร่วมกับคนนะมันต้องใช้จิตวิทยาอยู่แล้ว แล้วก็ยิ่งจะสอนคนเนี่ย คือมันยิ่งแบบค่อนข้าง complex มากๆ เดี๋ยวครูจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ ครูรู้สึกว่าการดู TED Talk เป็นส่วนสำคัญมากๆในการแบบบางทีเราพัฒนาแล้วเราก็เราชอบอะแล้วก็มีคนคนหนึ่งที่อยู่ในใจครูตลอด คือไม่ว่าครูจะไปที่ไหน ถ้าสมมติพูดถึงแบบจิตวิทยาการศึกษาครูให้คนนี้เลย เขาชื่อริต้าเพียสัน เขาสอนมากว่า 40 ปีแล้ว ตอนนี้ท่านจากไปแล้ว แต่ว่า TED Talk ของท่านยังอยู่อะเล่าทุกครั้งที่ครูดูไม่เคย คือเป็น10 รอบแล้วอะที่ฟังอะแล้วมันได้แบบมันได้ไอเดีย คืออย่างเช่นคำพูดนี้เลย เด็กๆจะไม่เรียนรู้จากคนที่พวกเขาไม่ชอบ เอาจริงๆใช่ คือสมมติว่าคุณไม่ชอบคนนี้ ไม่ว่าเขาพูดอะไรอะไม่ work อะถูกป่ะ แต่ถ้าสมมติคุณรักคนนี้ ไม่ว่าเขาจะพูดอะไรที่มันดูไม่ make sense คุณก็จะยังแบบ ก็ได้วะ อะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นแล้ว คือการที่สร้าง relationship หรือว่าการสร้างความสัมพันธ์เนี่ย มันทำให้การเรียนรู้มันเกิดขึ้น มีอีกอันนึงเขาบอกว่าในนั้นนะเขาบอกว่า no significant learning occurs without a significant relationship เขาบอกว่าคนที่พูดคือ James Comer การเรียนรู้ที่มีความหมายจะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าปราศจากความสัมพันธ์ที่มีความหมาย ทุกการเรียนรู้คือการทำความเข้าใจความสัมพันธ์ จริงครูว่าจริง อีกอันนึงที่แบบเป็น TED Talk ที่ประทับใจครูคือ Do School Kills Creativity คือโรงเรียนทำลายความคิดสร้างสรรค์ คนนี้เขาคือ Sir Ken Robinson สิ่งที่เขาต้องการคือการเปิดกว้างให้ยอมรับแต่ละคนมากขึ้น เขาบอกว่าจิลเลียนเลนเนี่ย ครูไม่มั่นใจลินมั้ง จิลเลียนลินมั้ง ก็คือเนี่ย ถ้า search ใน Google เขาคือแบบนักแสดงโอเปร่า เขาคือแบบ television director คือแบบเขาคือแบบมากๆ แต่ว่าวันหนึ่งเมื่อตอนที่เขาอยู่โรงเรียนอ่ะ เขาถูก วินิจฉัยว่า คือการเรียนแย่มากอ่ะก็เลยคิดว่ามีปัญหาในการเรียนรู้จะให้ไปพบจิตแพทย์สิ่งที่จิตแพทย์ทำก็คือ เปิดเพลงแล้วก็ให้จินเลียนเนี่ยอยู่กับเพลงนั้นแล้วก็ออกมาเฝ้าดูข้างนอกพร้อมกับแม่แล้วก็วินิจฉัยว่าจินเลียนไม่ได้เป็นอะไรแต่ว่า ให้ส่งไปโรงเรียนอื่นก็คือโรงเรียนเต้นนั่นเองหรือว่า Royal Ballet และหลังจากนั้นเธอก็ประสบความสำเร็จในการเต้นเธอบอกว่า หลังจากนั้นน่ะหลังจากที่เธอเปลี่ยนโรงเรียนนะเป็นโรงเรียนเต้นน่ะเธอก็ได้ไปโรงเรียนบัลเล่ต์แล้วก็เจอกับคนที่คล้ายกับตัวเองอ่ะก็คือคนที่อยู่เฉยไม่ได้เวลาคิด ต้องเต้นไปด้วยเงี้ยเพราะฉะนั้นแล้วแต่ละคนน่ะมันมีความสามารถที่แตกต่างกัน เขาบอกว่าถ้าเราจะไปตัดสินปลาว่าปีนต้นไม้เก่งหรือเปล่า มันไม่ได้ถูกปะเพราะฉะนั้นแล้วอ่ะ คือมันต้องเอาแบบวัดเนี่ยที่แตกต่างกันเพราะฉะนั้นนี่ก็คือส่งผลถึงจิตวิทยาในการเรียนรู้เหมือนกันค่ะเอาเป็นว่าคำถามง่ายๆเลยให้รางวัลหรือลงโทษดีกว่ากันสมมติครูจะสอนลูก ให้ทำการบ้านครูควรจะสอนลูกให้แล้วก็ให้ของ หรือว่า ไม่ทำแล้วครูลงโทษ ถ้าในหนังสืออันนี้นะกล้าที่จะถูกเกลียดนะเขาบอกว่า ไม่ดีทั้งสองแบบไม่ควรชมหรือไม่ควรว่าเขาบอกว่าการชมคือการที่ประเมินคนไร้ความสามารถโดยคนที่มีความสามารถเหนือกว่า ทำให้เกิดความสัมพันธ์แบบไม่เท่าเทียมกัน การชมเพื่อควบคุมเฮ้ยครูแบบหรอเกิดการแบ่งชนชั้นอ๋อหรอโอเคคือจริงๆแล้วว่าครูคิดว่ามันควรจะอยู่ในแบบที่ลักษณะที่พอเหมาะพอดีช่วงต่อไปละกันครูจะเล่าเรื่องราวของน้องเอวานั่นเองหลายคนอาจจะแบบงงเขาคือใครอะไรเงี้ยคือครูลูกสาวครูเองเมื่อครูมีลูกชื่อเอวา